โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Forza Horizon ไฟว์ อีกเช่นเคยนะ ก็อยู่กับผมนะ JGG Hup นะ เป็นนักแข่งระดับประเทศนะฮะ ก็วันนี้ผมก็มีรถคันหนึ่งนะ จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ ก็เป็นนี่ รถคันนี้เลย Nissan GTR R สามสิบห้า Black Edition ปี สองพันสิบสอง นะ ก็จะต่างกับตัวใหม่นิดนึงนะ แต่ว่าก็ยังเท่อยู่ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองขับกันนะ นี่ก็จะเป็นสภาพเดิมๆเลยนะ อืม นี่อากาศค่อนข้างดีนะ แสงก็ส่องประกายรถนะ ทำให้รถเปล่งแสงออกมา โอ้โห สวยงามมากๆฮะ รถคันนี้นะราคาก็อยู่ที่ แปด ล้านบาทไทยเลยนะ ใครอยากขับคันนี้ต้องมีเงิน แปด ล้านบาทนะ แต่ว่าราคาในเกมก็แค่เศษเสี้ยวเงินผมนะ แค่ หนึ่งแสนห้าพัน ซี อาร์ นะ ก็สามารถซื้อมาลองขับกันได้นะ รถคันนี้นะก็จะเป็น GTR รุ่นสุดท้ายนะ ที่ผมจะรีวิวนะ เพราะว่าผมก็รีวิวไปครบทุกรุ่นแล้วนะฮะ เป็นตัว อาร์ สามสิบห้า นะ มีทั้ง Nismo นะฮะ แล้วก็ตัวธรรมดานะ แล้วก็ อาร์ สามสิบสี่ นะ คลิปเก่าๆก็ไปสามารถรับชมกันได้นะ น่าจะเก่าจนปวกขึ้นแล้วอะครับ ก็สามารถเข้าไปชมกันได้ รถคันนี้ก็จะเป็นเครื่อง วี หก สามจุดแปด ลิตรนะ แรงม้าก็อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบสอง แรงม้านะ ก็ผมก็ไม่เคยขับมาก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาลองขับกันดูนะ เนี่ย นี่ก็จะเป็นภายในรถนะ นี่ คันนี้จะเป็นพวงมาลัยขวานะ มีปุ่มฟังก์ชันต่างๆมากมายนะ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงนะ นี่เสียงนะ เสียงก็ยังโหดนะ ก็จะมีความเป็น GTR อยู่ มา เดี๋ยวเรามาลองขับกันนะ เดี๋ยวผมขอรัดเข็มขัดแป๊บหนึ่งนะ มารัดเข็มขัดเรียบร้อยนะฮะ ก็เพื่อความปลอดภัยนะในการใช้รถใช้ถนนนะ เดี๋ยวผมก็จะขับเป็นเกียร์แมนนวลนะ เกียร์แพนชิปก็จะมีนะ เนี่ย รอบก็ทำงานเรียบร้อยนะ ไมค์หน้าปัดตรงกลาง แต่ผมก็ไม่รู้มันเป็นไมค์อะไร ผมก็ขับอย่างเดียวแล้วกัน ไป let's go เนี่ย อุ้ย รถซ้ายว่างเราก็ออกไปเลยนะ แล้วเราจะเอาไปเทสกันก่อน แล้วก็เอาไปแต่งนะ รถคันนี้ก็สามารถแต่งได้เยอะนะ อืม นี่ก็สภาพเดิมๆนะ ขอขับสภาพเดิมๆก่อนจะไปเปลี่ยนโฉมนะ นี่ สวยมากฮะ เดิมๆก็สวยแล้วฮะ แต่ถ้าไปแต่งนี่จะโหดขึ้นกว่าเดิม สิบ เท่านะ โอ้ฝนก็ตกนะ รถว่างนะ เดี๋ยวเราจะเข้ามอเตอร์เวย์กันนะ โอ้ผมก็ไม่เคยขับมาก่อนนะ เนี่ยเข้ามอเตอร์เวย์ก็แยกซ้ายออกมา โอ้โห สวยจริงๆ สวยจริงๆ เราจะขับเป็น Paddle Shift ก็ได้นะ หรือจะขับเป็นแมนนวลก็ได้นะ มา เดี๋ยวเรามา test กันนะ ผมจะใช้เป็นเกียร์แมนนวลแล้วกันนะ ฝนตกหน้าถนนอาจจะลื่นนิดนึงนะ สับเกียร์ผิดนะ มีแค่หกเกียร์เท่านั้นนะ โอ้ยฝนตกนะ แต่ว่ายังไม่หนักมากเท่าไหร่อะ อันตรายนะ มาความเร็วสูงฝนตก แต่คือผมเป็นนักแข่งรถนะ จะขับไปทุกสภาพอากาศนะ
Horizon Arcade will begin shortly.
โอ้โหสามร้อยยี่สิบสามไปแล้วนะ นี่คือเดิมๆเลยนะ โอ้ย สามร้อยสามสิบสี่ สามร้อยสามสิบห้า ร้อยสามสิบเจ็ด โอ้โห ยังไม่แต่งก็แรงแล้ว ถ้าแต่งจะแรงขนาดไหนครับเนี่ย โอ้ย รถคันนี้มาแรงๆก็พวงมาลัยเบาไปเลยนะ แต่ก็ยังเลี้ยวง่ายอยู่เนี่ย สามร้อยสี่สิบนะ คันนี้สุดแล้ว สามร้อยสี่สิบก็ไปต่อไม่ได้แล้วนะ อืม เดี๋ยวลองเบรกดูนะ โอ้เบรกถือว่าหนึบอยู่นะ โอ้โหแต่หนึบไม่พอนะ ก็เจาะไปนิดนึงนะ แต่ว่า โอ้โห ไฟแตกนะ โอ้ย ชนแล้วหนีนะ ชนแล้วหนีนะ มันชนแล้วหนีนะ ชนแล้วหนีเหรอวะ อ๋อ ผมไปชนเขานะ ขับรถภาษาอะไรวะ อีบ้าเอ้ย อืม ผมก็ต้องปล่อยมันไปนะ ผมชนเขานะ แล้วเขาหนีนะ ก็แสดงว่าผมก็ผิดนะ แค่เดี๋ยวเราลองเอาเข้าศูนย์นะ แล้วก็มาแต่งกันดูว่าจะแต่งอะไรได้บ้างไป let's go ฮะ
You don't wanna fuck with me, don't wanna test your luck with me, 'cause if you try to fuck with me, I'll take all your body parts to a fucking graveyard. Six feet I'm ostracized and traumatized by everything.
เอาละครับ หลังจากที่ผมแต่งมาเป็นเวลาเนิ่นนานนะ ตอนนี้ก็แต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ โอ้โห ก็ค่อนข้างเปลี่ยนโฉมไปเยอะนะ ผมก็แต่งแบบ Liberty Walk นะ ก็จะมีแบบซุ้มล้อขึ้นมานะ แต่งแบบโหดเลยนะ สายดุ ได้เป็นสเกิร์ตอันใหญ่ๆมาเลยนะ แล้วคราวนี้ผมก็แต่งเครื่องแบบจัดเต็มเลยนะ ก็แรงม้าตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสิบหก แรงม้านะ จากเดิม ห้าร้อยสี่สิบสอง แรงม้านะโอ้ย อัพขึ้นมาเป็นเท่าตัวนะ มีอะไรใส่ให้หมดนะ เดี๋ยวเรามาลอง test กัน โอ้โห นี่ฮะ เครื่องที่มีแรงม้าขึ้นมา เดี๋ยวเรามาลอง test กันนะ ว่าจะโหดแค่ไหนนะ โอ้โห สวยมากฮะ สวยมากจริงๆ นี่ฮะ ภายในก็ยังแบบเดิมๆนะ Nissan GTR ก็จะสตาร์ทตรงนี้นะ มา เดี๋ยวเราลองสตาร์ทกันดู โอ้โห เสียงเปลี่ยนไปเยอะมากฮะ โอ้ย ออกมาข้างนอกนี่สวยมากฮะ โอ้โห แต่งแบบ Liberty Walk นะ โอ้ย พันแรงม้านะ เสียงคำรามขึ้นมานิดนึงนะ โอ้โห ยิงทุกเกียร์แน่เลยฮะ ไปเดี๋ยวเราลองมอเตอร์เวย์กันนะ ว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่นะ โอ้โห มาเดี๋ยวเข้า test สนามคลองห้าอย่างเช่นเคยนะ ผมก็จะขับเป็นเกียร์ manual นะ ไป let's go โอ้ตบเกียร์ผิดนะ สามร้อยแล้ว โอ้แต่ผมรู้สึกว่ารถมันควบคุมง่ายขึ้นนะ เพราะว่าเปลี่ยนโครงสร้างให้มันเบาขึ้นนะ มันเลี้ยวแบบ ไม่ค่อยสะบัดนะ ดูฮะ โอ้แต่ออกมาสวยงามจริงนะข้างนอกครับ โอ้ประทับใจเลยฮะ สาวกรีดอะคันนี้ มาเดี๋ยวผมจะวิ่งเข้ามอเตอร์เวย์นะ เดี๋ยวมาดู top speed กันนะว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่นะ Nissan GTR คันนี้นะ มาฮะ มาเครื่องได้ทีละร้อนละ ไป let's go สองร้อยละ โอ้สองร้อยยี่สิบละ สุดแล้วนะ มีแค่หกเกียร์เท่านั้นนะ มันไม่มีให้ใส่เกียร์เพิ่มนะ โอ้โห วิ่งได้ สามร้อยห้าสิบเอ็ดเท่านั้นนะ สุดแล้วนะ ไปต่อไม่ได้แล้ว โอ้โห สามร้อยห้าสิบนะ พันแรงม้าก็จริงนะ อาจจะต้องการเกียร์เพิ่มนะ แต่ว่าคันนี้ไม่มีให้ แต่งเกียร์นะ เกียร์เขามี limit ที่แค่หกเกียร์นะ โอ้โห สุดละ รถไปต่อไม่ได้แล้วนะ อาจจะต้องเอาไปจูนนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้วิธีการจูนเท่าไหร่นะ ผมเน้นขับ เดิมๆนะ แล้วก็รีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ สามร้อยห้าสิบเอ็ดนะ top speed สูงสุดตอนนี้ ผมก็เปลี่ยนเบรกมา เดี๋ยวมาลองดูเบรกกันนะ ว่าจะหนึบขึ้นกว่าตอนแรกหรือเปล่านะฮะ รอสุดทางนะ มาดูเรื่องเบรกนะ เขาบอกว่าเบรกดีมาก แต่ก็ยังไม่ได้แบบหนึบขนาดนั้นนะ ถ้ามาแรงๆ มาเดี๋ยวลองขับกลับมาดูนะ แต่รู้สึกว่าเหยียบแบบติดเท้าขึ้นนะ เหยียบแล้วรอบมาไวขึ้นเลยนะ โห สามร้อยห้าสิบเอ็ด สามร้อยห้าสิบสอง นะ โห ไปต่อไม่ได้เลยนะ ถ้าเป็นตัว เอ่อ GTR R สามห้า ธรรมดาก็วิ่งได้ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ นะ ก็อาจจะแรงกว่าคันนี้นิดนึงนะ ได้เท่านี้จริง โอ้โห อยากให้มันมีการปรับเกียร์นะ ผมว่ามันน่าจะวิ่งได้แรงกว่านี้นะ แต่ความสวยนี่สะดุดตามากครับ พอแต่งมาโหดจริงนะ แต่งมาแบบกลายเป็นรถใหญ่นะ แต่เข้าโค้งง่ายขึ้นนะ มาความเร็วสูงนะ ขับปาดหน้ารถเขาสบายอะ นี่โค้งนี้อาจจะต้องผ่อนนะ เพราะเป็นโค้งที่เอาไม่ค่อยอยู่นะ เวลามาไวๆนะ มาเดี๋ยวผมจะดิฟดูนะ โอ้โห เกือบเข้าต้นไม้นะ โอ้โห โดนไปหลายต้นอยู่ ดิฟค่อนข้างยากนะ นะ เดี๋ยวผมจะดิฟเข้าบ้านนะ โอ้โห แต่รอบมาไวขึ้นจริงอะ เหยียบแป๊บเดียวร้อยแล้วฮะ ถอยรถเข้าบ้านกันนะ นี่ก็เป็นบ้านผมนะ อืม โอเคครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะกับเจ้า Nissan GTR นะฮะ R สามสิบห้า Black Edition นะ โอ้โห เก่าแต่ว่าก็ยังสามารถแต่งให้ดุได้นะ โอ้โห พอแต่งมาอย่างนี้รู้สึกแบบเหมือนรถตัวปีใหม่ๆเลยนะ มันใหญ่ขึ้นนะ ก็อดซิลล่าฮะ คำรามขึ้นมาอีกทีนะ โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะ แล้วอยากดูรุ่นอะไรคันต่อไปก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะ ผมจะมารีวิวให้ดูนะ สำหรับคลิปนี้นะ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ไปแล้วฮะ บ๊ายบายฮะ
Como se llama?